สื่อธรรมะพ่อครู ตอน วิบากของผู้รื้อขนสัตว์ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ
ทีนี้ประเด็นบอกว่าเป็นวิบากของอาตมาใช่ไหม ที่ไปกล่าวโจมตีเถรสมาคมบ่อยๆจริงเป็นจริงเป็นวิบากของอาตมาจริงๆที่อาตมาไปกล่าวโจมตีอยู่บ่อยๆนะ แล้วก็การกล่าวโจมตีบ่อยๆเนี่ยไม่ได้หมายความว่าโกรธเกลียดชังมันเป็นความรักมันเป็นความเมตตา ที่ตีบ่อยๆถ้าไม่ตีซะแล้วพรหมทัณฑ์ซะเลยไม่ต้องเอา คุณจะตายจะเป็นก็ช่างหัวคุณเถอะมันก็เป็นพรหมทัณฑ์มันก็ยิ่งแย่มันไม่มีน้ำใจเลยนี่มันซ่อนอยู่เงี้ยเสมอเสมอ นะความเป็นสัจจะเนี่ยมันจะตีกลับซ้อนไปซ้อนมาซ้อนไปซ้อนมา ถ้าเราเข้าใจภาวะสภาพหมุนรอบเชิงซ้อนที่ ลึกซึ้งยิ่งเนี่ยอย่างนี้เนี่ย คุณจะไม่มีปัญหาจะเข้าใจถึงสภาพโอ้แล้วคุณจะใช้เป็นประโยชน์ในการอ่านทิศทางได้ด้วย ถ้ามีภูมิปัญญาจะรู้อ๋อตอนนี้ทิศมาทางนี้แล้วตอนนี้ทิศทางมาทางนี้แล้วตอนนี้ไปมัวงมอยู่ไม่โอ้พันไปทางนี้แล้วเอามาทางนี้แล้วกลับไปกลับมาแล้ว มันก็มีสุดท้ายมันก็มีสองนัยยะ กลับไปกลับมาสองทางเท่านั้นสุดท้ายจริงๆก็มีสองทาง นะเพราะงั้นก็เป็นวิบากของอาตมาแล้วถ้าจะว่าให้จริงอีกอาตมายินดีรับวิบากเพื่อพวกคุณนั่นแหละ เพื่อคุณนั่นแหละเพื่อตัวเขาที่เขาเองเขาดื้อเขาด้านนั่นแหละ อาตมาก็ยอมเสียสละวิบากตัวเองอีกเพื่อคุณน่ะจะได้ขยื่นสักทีนึง แล้วเขาก็ไม่ค่อยขยื่นเราก็จะต้องเสียสละอีกต่อไปอย่างนี้เป็นตัวมันซ้ำซ้อนอยู่อย่างนี้นะ นี่เรื่องของเรื่องมัน มันมันมันลึกซึ้งอย่างนี้ ทีนี้อีกอันหนึ่งที่บอกว่าส่งสัญญาณให้ลูกๆหลายคนที่ยังชะล่าใจ ไม่เอาจริงให้ตื่นตัว จะได้ไม่ต้องเสียใจเสียดายเสียน้ำตามากมายเหมือนกับที่ได้เกิดมาอย่างที่มันกำลังเกิด ในครั้งนี้ที่ชาวไทยได้สูญเสียในหลวงรัชกาลที่เก้าไปเนี่ยกว่าจะรู้ก็สูญเสียท่านไปแล้ว อย่างที่เป็นเนี่ย นะ มันก็ซ้อนความรู้ซ้อนสิ่งที่จริง ที่ให้เราศึกษาสำนึกและก็อย่าประมาท ต้องเร่งรัดพัฒนา นะ มันก็เป็นภาวะอยู่อย่างนี้นะสิ่งจริง สรุปแล้วก็ ต้องศึกษาและต้องปฏิบัติต้องให้เกิดผล ศึกษาปฏิบัติให้เกิดผล เมื่อศึกษาได้แล้วก็เอามาตั้งเกณฑ์ให้แก่ตัวเอง ศึกษาได้แล้วเข้าใจแล้วก็มาตั้งเกณฑ์ให้แก่ตัวเอง